เด็กชายยืนร้องเพลงท่ามกลางฝูงชนในตลาดนัดยามค่ำ เสียงสายก้องดังกังวานราวระฆังแตกในความมืด กลิ่นข้าวเหนียวปิ้งลอยคละคลุ้งผสมควันรถ แสงไฟนีออนสั่นไหวสะท้อนบนพื้นเปียกฝน ผู้คนเดินขวักไขว่ไม่สนใจเด็กชายผอมบาง มือเล็กจับไมค์เก่ามีรอยร้าวที่ด้าม เหงื่อไหลหยดลงหน้าผากท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าว เด็กชายชื่อตะวันร้องเพลงด้วยใจที่แตกสลาย ทุกคำร้องคือความหวังที่เลือนรางในค่ำคืน เขาเชื่อว่าพ่อที่หายไปจะได้ยินเสียงนี้ ตะวันอายุ 12 ปีแต่ดูแก่เกินวัย ดวงตาคู่เล็กซ่อนความลับที่ไม่มีใครรู้10 ปีก่อนพ่อของเขาหายตัวในเมืองนี้ เมืองท่าชลบุรีที่เต็มไปด้วยความลับมืดมิด ท่าเรือเก่าส่งกลิ่นคาวปลาและน้ำมันเครื่อง เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังสม่ำเสมอราวกระซิบ ตะวันจำได้เพียงเงารางของพ่อในความทรงจำ แม่เล่าว่าพ่อถูกกลืนหายในคืนพายุใหญ่ ไม่มีใครพบร่างหรือร่องรอยของเขาเลย ตะวันร้องเพลงทุกคืนเพื่อเรียกพ่อกลับมา เขาร้องเพลงเก่าที่พ่อเคยร้องให้ฟัง บทเพลงนั้นชื่อแสงดาวในคืนมืด ทุกตัวโน้ตเหมือนเข็มแทงใจของตะวัน ฝูงชนเริ่มหยุดฟังเสียงของเด็กชายตัวน้อย เศรษฐีชรานั่งอยู่ในรถหรูมองตะวันเงียบๆ น้ำตาไหลลงแก้มของชายชราผู้มั่งคั่ง เขาคือนายใหญ่ผู้ควบคุมท่าเรือนี้ ทุกคนรู้จักเขาแต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ นายใหญ่มีอดีตที่ถูกฝังไว้ใต้เงามืด ตะวันไม่รู้ว่านายใหญ่จ้องเขาด้วยสายตาแปลก สายตานั้นมีความเศร้าและความกลัวปนกัน คืนนี้มีบางอย่างในอากาศที่หนักอึ้ง กลิ่นฝนใหม่ผสมกลิ่นเลือดจางๆจากที่ไหนสักแห่ง ตะวันรู้สึกหนาวเย็นแม้เหงื่อยังไหลไม่หยุด เขาหยุดร้องเพลงเมื่อเห็นเงาดำในตรอก เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆราวผีในความมืด ตะวันใจเต้นแรงเหมือนกลองรัวในอก เขาคิดถึงพ่อและคำสัญญาที่พ่อทิ้งไว้ ถ้าเราพลัดพรากให้ร้องเพลงเรียกพ่อ ตะวันเชื่อว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ในที่ใดสักแห่ง แต่เมืองนี้มีความลับที่โหดร้ายเกินเด็กน้อย นายใหญ่ลงจากรถเดินตรงมาหาตะวัน ฝูงชนแยกทางให้ราวกลัวเงาของเขา ตะวันมองนายใหญ่ด้วยใจที่สั่นเทา มือของชายชราสั่นเมื่อยื่นธนบัตรให้ ร้องต่อไปเด็กน้อยเสียงเจ้าเหมือนคนที่ข้ารู้จัก คำพูดนั้นทำให้ตะวันรู้สึกหนาวถึงกระดูก นายใหญ่รู้จักพ่อของเขาหรือไม่ ตะวันรับเงินด้วยมือที่เย็นเฉียบ เขารู้สึกถึงสายตาจับจ้องจากเงามืด เงานั้นยังคงอยู่ที่มุมตรอกไม่ขยับ ตะวันร้องเพลงต่อแต่เสียงเริ่มสั่น ภาพของพ่อในความทรงจำชัดเจนขึ้น พ่อเคยทำงานที่ท่าเรือแห่งนี้ เขาเป็นคนงานยกของที่ท่าเรือเก่า แม่บอกว่าพ่อรู้ความลับบางอย่างก่อนหายไป ความลับที่ทำให้เขาต้องหนีหรือตาย ตะวันเริ่มสงสัยว่านายใหญ่รู้เรื่องนี้ แสงไฟในตลาดสั่นไหวเมื่อลมพัดแรง กลิ่นคาวปลาเข้มข้นขึ้นราวเตือนภัย ตะวันมองไปที่ตรอกเงาดำหายไปแล้ว แต่ความรู้สึกถูกจ้องมองยังคงอยู่ นายใหญ่ยืนนิ่งมองตะวันด้วยตาแดงก่ำ เจ้าร้องเพลงเหมือนเขาจริงๆ เขากระซิบ ตะวันรู้สึกถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในคำพูด เขาอยากวิ่งหนีแต่ขาแข็งราวติดกาว ฝูงชนเริ่มบางลงเมื่อตลาดใกล้ปิด เสียงเครื่องยนต์เรือดังมาจากท่าเรือ ตะวันเก็บไมค์เก่าใส่กระเป๋าใบเล็ก เขาตัดสินใจเดินตามนายใหญ่ไปที่รถ นายใหญ่ยิ้มบางๆ แต่ตาไม่ยิ้มตาม ไปกับข้าเด็กน้อยข้ามีเรื่องจะเล่า ตะวันลังเลแต่ความหวังในใจชนะ บางทีนายใหญ่รู้ว่าพ่อของเขาอยู่ไหน รถหรูเคลื่อนออกจากตลาดไปสู่ความมืด ถนนเลียบชายฝั่งเต็มไปด้วยเงาต้นมะพร้าว กลิ่นน้ำทะเลเค็มจัดผสมกลิ่นดินเปียก ตะวันนั่งหลังรถรู้สึกหัวใจเต้นเร็ว นายใหญ่เงียบขับรถไปยังโกดังร้าง โกดังนั้นตั้งอยู่สุดถนนใกล้ท่าเรือ โครงเหล็กขึ้นสนิมส่งเสียงครวญเมื่อลมพัด ตะวันรู้สึกถึงความหนาวที่ไม่ใช่ลมทะเล นายใหญ่หยุดรถหน้าประตูโกดังเก่า ลงมาเด็กน้อยที่นี่เราจะคุยกัน ตะวันมองประตูโกดังที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ราวมีคนพยายามหนีออกมาจากข้างใน ใจของเขาร้องเตือนให้หนีไปเดี๋ยวนี้ แต่นายใหญ่จับไหล่เขาไว้แน่นเกินเด็กน้อย เจ้ารู้มากเกินไปแล้ว นายใหญ่พูด น้ำเสียงนั้นเย็นเยียบราวน้ำแข็งในหน้าหนาว ตะวันพยายามดิ้นแต่แรงของเขาสู้ไม่ได้ ประตูโกดังเปิดออกเผยความมืดด้านใน กลิ่นเลือดเก่าลอยออกมาทำให้ตะวันสะอึก เขานึกถึงพ่อและคืนที่พ่อหายไป นายใหญ่ผลักตะวันเข้าไปในโกดังมืด แสงจันทร์ส่องผ่านรอยรั่วบนหลังคา เงาของนายใหญ่ดูสูงใหญ่ราวยักษ์ย้าย ตะวันเห็นรอยคราบดำบนพื้นปูน คราบนั้นดูเหมือนรอยเลือดที่แห้งแล้ว หัวใจของเขากระตุกเมื่อเห็นมีดในเงามืด มีดเล่มนั้นวาววับสะท้อนแสงจันทร์ ตะวันกรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงคลื่นทะเลกลบทุกอย่างในค่ำคืน นายใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้มน่าสะพรึง เด็กน้อยเจ้าไม่ควรร้องเพลงนั้น ตะวันรู้สึกถึงความจริงที่น่าสะพอนกลาส เพลงของเขาได้ปลุกบางอย่างที่หลับไหล บางอย่างที่เชื่อมโยงกับพ่อของเขา และความลับที่ถูกฝังไว้ในเมืองนี้ ตะวันถอยหลังจนหลังชนกำแพงเย็น กำแพงนั้นชื้นและมีกลิ่นราผสมเลือด นายใหญ่ยกมีดขึ้นช้าๆด้วยมือที่มั่นคง ตะวันปิดตาลงนึกถึงหน้าแม่และพ่อ แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอก ไฟฉายส่องเข้ามาในโกดังทำลายความมืด หยุดเดี๋ยวนี้เสียงดังตะโกนขึ้น ตะวันลืมตาเห็นเงาคนยืนที่ประตู นายใหญ่หยุดชะงักมีดค้างในอากาศ ตะวันรู้สึกถึงความหวังที่พุ่งขึ้นมา แต่เงาคนนั้นไม่ใช่คนที่เขาคาดหวัง ใบหน้าของคนนั้นซ่อนอยู่ในเงามืด ตะวันรู้ว่าเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ความลับของพ่อยังรอให้เขาเปิดเผย และคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มของฝันร้าย ตะวันยืนตัวสั่นในโกดังร้างที่มืดมิด แสงไฟฉายสว่างจ้าตัดผ่านความมืดหนาที่ยาวนาน กลิ่นเลือดเก่าผสมกลิ่นสนิมลอยคละคลุ้งรอบตัว พื้นปูนเย็นเยียบสัมผัสเท้าเปล่าของเด็กชาย นายใหญ่หันมองเงาคนที่ยืนอยู่หน้าประตู มีดในมือเขาค้างอยู่ในอากาศราวหยุดเวลา ปล่อยเด็กนั้นเดี๋ยวนี้ เสียงผู้มาใหม่ดังก้อง ตะวันมองเงาคนนั้นด้วยใจที่เต้นระรัว ใบหน้าของชายผู้นั้นซ่อนอยู่ในเงามืด แต่เสียงนั้นคุ้นเคยราวเคยได้ยินที่ไหน ตะวันนึกถึงพ่อแต่ไม่กล้าคาดหวังมาก นายใหญ่ลดมีดลงช้าๆด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เจ้าไม่มีสิทธิ์สั่งข้าเขากระซิบเย็นชา ชายปริศนาก้าวเข้ามาในแสงจันทร์ที่ลอดหลังคา ตะวันเห็นแววตาคู่หนึ่งที่เต็มไปด้วยความโกรธ ชายคนนั้นสวมเสื้อเก่าเปื้อนคราบน้ำมันเครื่อง มือของเขากำไฟฉายแน่นราวอาวุธหนัก กลิ่นน้ำทะเลเค็มจัดลอยมาจากนอกโกดัง เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังเหมือนคำเตือนซ้ำๆ ตะวันรู้สึกถึงความหวังที่ผสมกับความกลัว ชายปริศนายกไฟฉายชี้ตรงไปที่นายใหญ่ ข้ารู้ความลับของเจ้า เขาพูดเสียงต่ำ นายใหญ่หัวเราะเสียงแห้งราวใบไม้ร่วงหล่น เจ้ารู้เพียงเงาแต่ไม่เห็นความจริง ตะวันถอยหลังจนหลังชนกำแพงชื้นอีกครั้ง กำแพงนั้นมีรอยขีดข่วนเหมือนเล็บขูดรุนแรง เขานึกถึงคราบเลือดแห้งที่เห็นเมื่อครู่ ใจของเขาคิดถึงพ่อและคืนที่พ่อหายไป ชายปริศนาก้าวเข้าใกล้นายใหญ่ด้วยท่าทางมั่นคง เด็กคนนี้เกี่ยวข้องกับเขาคนนั้นใช่ไหม นายใหญ่เงียบไปชั่วขณะก่อนยิ้มเยาะ เด็กน้อยคนนี้ร้องเพลงที่ไม่ควรร้อง ตะวันรู้สึกถึงคำพูดนั้นเหมือนเข็มแทงใจ เพลงแสงดาวในคืนมืดคือกุญแจสำคัญ เขาจำได้ว่าพ่อร้องเพลงนี้ทุกคืนก่อนนอน แม่เคยบอกว่ามันเป็นเพลงของความลับ ตะวันมองชายปริศนาด้วยสายตาค้นหาคำตอบ ชายคนนั้นหันมองตะวันเพียงเสี้ยววินาที ดวงตาคู่นั้นมีบางอย่างที่ทำให้ใจตะวันสั่น ราวกับพ่อของเขากำลังมองผ่านชายคนนี้ นายใหญ่โยนมีดลงพื้นส่งเสียงดังก้อง ตามข้ามาถ้าอยากรู้ความจริงทั้งหมด เขาหันหลังเดินลึกเข้าไปในโกดังมืด ตะวันลังเลแต่ชายปริศนาพยักหน้าให้ตาม กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากมุมมืดของโกดัง ตะวันรู้สึกถึงความหนาวที่ซึมเข้าในกระดูก ชายปริศนาจับมือตะวันแน่นราวให้กำลังใจ มือของชายคนนั้นหยาบกร้านเหมือนคนงานท่าเรือ ตะวันนึกถึงมือของพ่อที่เคยจับเขาไว้ ทั้งสามคนเดินผ่านทางเดินแคบในโกดัง แสงจันทร์ส่องลอดรอยแตกเผยกล่องไม้เก่า กล่องเหล่านั้นมีรอยคราบดำเหมือนเลือดแห้ง ตะวันรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลในอากาศ เสียงฝีเท้าดังก้องบนพื้นปูนที่เย็นจัด นายใหญ่หยุดที่ประตูเหล็กสนิมเกาะหนา เขาหันมองชายปริศนาด้วยรอยยิ้มน่าสะพรึง เจ้าแน่ใจหรือว่าอยากรู้สิ่งที่ซ่อนอยู่ ชายปริศนาไม่ตอบแต่จ้องนายใหญ่ด้วยความเด็ดเดี่ยว ตะวันรู้สึกถึงความตึงเครียดที่หนักอึ้ง ประตูเหล็กถูกเปิดออกส่งเสียงครวญยาว กลิ่นเน่าเสียพุ่งออกมาทำให้ตะวันสำลัก ภายในห้องมืดมีกล่องเหล็กขนาดใหญ่ตั้งอยู่ แสงจันทร์ส่องสะท้อนบนพื้นผิวที่เป็นรอยขีด ตะวันเห็นเงารางของบางสิ่งเคลื่อนไหวข้างใน หัวใจของเขาเต้นแรงราวจะระเบิดออก นายใหญ่ก้าวเข้าไปในห้องด้วยท่าทางมั่นใจ เด็กน้อยเจ้าจะรู้ว่าพ่อเจ้าเป็นใคร ตะวันรู้สึกถึงคำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจ ชายปริศนาดึงตะวันไว้ไม่ให้ก้าวตามไป อย่าเพิ่งเข้าไปมันอันตรายเกินไป ตะวันมองชายคนนั้นด้วยความสับสนและหวาดกลัว คุณรู้จักพ่อผมจริงๆใช่ไหมเขาถาม ชายปริศนาพยักหน้าช้าๆด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ข้ารู้จักเขาและรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นายใหญ่หันกลับมามองทั้งสองด้วยตาแดงก่ำ เขาคนนั้นทรยศข้าและต้องชดใช้ คำพูดนั้นทำให้ตะวันรู้สึกหนาวถึงกระดูก เขานึกถึงเรื่องเล่าของแม่เกี่ยวกับพ่อ พ่อเคยบอกว่าเขาพบความลับที่ท่าเรือ ความลับที่ทำให้ชีวิตเขาต้องเปลี่ยนไป ตะวันมองกล่องเหล็กด้วยใจที่เต้นระรัว บางอย่างในนั้นอาจเกี่ยวข้องกับพ่อของเขา เสียงเครื่องยนต์เรือดังมาจากท่าเรือไกลๆ กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยผสมกับกลิ่นเน่าเสีย นายใหญ่ก้าวไปที่กล่องเหล็กและเคาะเบาๆ เสียงดังก้องราวมีบางสิ่งขยับภายใน ตะวันรู้สึกถึงความกลัวที่พุ่งขึ้นถึงขีดสุด ชายปริศนากระซิบว่าอย่ามองเข้าไป แต่ตะวันไม่อาจละสายตาจากกล่องนั้นได้ นายใหญ่ยิ้มและดึงฝากล่องขึ้นช้าๆ แสงจันทร์ส่องเผยบางสิ่งที่น่าสะพรกลาส ตะวันกรีดร้องเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในกล่อง มันไม่ใช่สิ่งที่เด็กน้อยควรเห็น ร่างที่ขดตัวอยู่ในนั้นดูไม่เหมือนมนุษย์ ผิวซีดขาวราวศพและดวงตาที่ว่างเปล่า ตะวันถอยหลังจนสะดุดล้มลงบนพื้น ชายปริศนาดึงเขาขึ้นและวิ่งไปที่ประตู หนีไปเดี๋ยวนี้เขาตะโกนด้วยความตื่นตระหนก นายใหญ่หัวเราะเสียงดังก้องไปทั่วโกดัง ไม่มีใครหนีพ้นจากความจริงได้ ตะวันวิ่งตามชายปริศนาออกสู่ความมืด ลมทะเลพัดแรงพาเอาฝนมาด้วยเล็กน้อย กลิ่นฝนผสมกลิ่นคาวปลาทำให้ตะวันคลื่นไส้ เขาวิ่งจนขาแทบล้มแต่ไม่กล้าหยุด ชายปริศนานำทางผ่านตรอกแคบที่เปียกชื้น ตะวันรู้สึกถึงเงาตามหลังจากในความมืด เสียงฝีเท้าดังตามมาด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ ตะวันหันมองหลังแต่เห็นเพียงเงามืด ชายปริศนาพาเขาซ่อนในมุมร้างของท่าเรือ เงียบไว้อย่าส่งเสียงเขากระซิบ ตะวันพยักหน้าด้วยใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ กลิ่นน้ำทะเลและโคลนลอยเข้าจมูกเขา เขานึกถึงสิ่งที่เห็นในกล่องเหล็กนั้น มันคืออะไรและเกี่ยวข้องกับพ่ออย่างไร ชายปริศนามองตะวันด้วยสายตาที่ซับซ้อน เด็กน้อยเจ้ากำลังเข้าใกล้ความจริง ตะวันรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลลงมาเงียบๆ เขาอยากรู้ว่าพ่อของเขายังมีชีวิตอยู่ไหม แต่สิ่งที่เห็นในโกดังทำให้เขาสั่นกลัว เสียงฝีเท้าที่ตามมาหยุดลงที่ไหนสักแห่ง ความเงียบในค่ำคืนนี้หนักอึ้งเกินทน ตะวันรู้ว่าเขาต้องหาคำตอบต่อไป ความลับของพ่อซ่อนอยู่ในเมืองนี้ และนายใหญ่รู้มากกว่าที่เขาแสดงออก ชายปริศนาจับไหล่ตะวันด้วยมือที่มั่นคง เราจะหาความจริงด้วยกันแต่ต้องระวัง ตะวันพยักหน้าแม้ใจยังเต็มไปด้วยคำถาม คืนนี้เขาเข้าใกล้ความลับของพ่อมากขึ้น แต่ความจริงนั้นอาจน่าสะพรกลาสกว่าฝันร้าย ตะวันหายใจทีในมุมมืดของท่าเรือเก่า กลิ่นโคลนและน้ำเค็มฉุนจนแสบจมูก เสียงคลื่นซัดฝั่งดังสม่ำเสมอราวหัวใจเต้น ชายปริศนายังจับไหล่เขาไว้แน่นหนัก เงามืดของเมืองชลบุรีล้อมรอบทั้งสอง แสงจันทร์สลัวส่องผ่านเมฆหนาที่ยังคงลอย ตะวันนึกถึงร่างในกล่องเหล็กที่โกดัง ภาพนั้นฝังลึกในใจราวฝันร้ายไม่จาง ชายปริศนากระซิบว่าเราต้องเคลื่อนไหวเดี๋ยวนี้ ตะวันพยักหน้าด้วยใจที่เต้นระรัวไม่หยุด ทั้งสองวิ่งผ่านตรอกแคบที่เปียกชื้น กลิ่นขยะเน่าลอยมาจากกองขยะข้างทาง พื้นหินคลุกระบาดเท้าตะวันจนเจ็บ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาจากด้านหลัง เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นทุกวินาทีที่ผ่านไป ตะวันหันมองเห็นเงาดำเคลื่อนไหวรวดเร็ว ชายปริศนาดึงเขาเข้าซอยเล็กที่มืดมิด ผนังอิฐชื้นสัมผัสไหล่ตะวันราวน้ำแข็ง เงียบไว้อย่าขยับชายปริศนาสั่งเสียงต่ำ ตะวันกลั้นหายใจจนปอดแทบแตกสลาย เสียงฝีเท้าดังผ่านซอยไปในความมืด ตะวันรู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงหลังคอ ชายปริศนามองเขาด้วยตาที่เต็มไปด้วยความลับ เด็กน้อยเจ้าเคยได้ยินเรื่องเงาท่าเรือไหม ตะวันส่ายหน้าไม่เข้าใจคำถามนั้นเลย ชายปริศนายิ้มบางๆแต่ตายังคงจริงจัง เงาท่าเรือคือความลับที่ฆ่าพ่อเจ้า คำพูดนั้นทำให้ตะวันรู้สึกหนาวถึงกระดูก เขานึกถึงพ่อและเพลงที่พ่อร้องให้ฟัง แสงดาวในคืนมืดยังก้องในหัวเขา ชายปริศนานำทางต่อไปยังชายหาดร้าง ทรายเปียกเย็นเกาะเท้าตะวันราวกาวเหนียว กลิ่นคาวปลาเข้มข้นผสมลมทะเลที่พัดแรง ตะวันเห็นแสงไฟจากเรือลำเล็กในระยะไกล ชายปริศนาหยุดที่กระท่อมไม้เก่าริมหาด กระท่อมนั้นผุพังมีรอยร้าวบนผนังไม้ กลิ่นน้ำมันและเชือกเปียกโชยออกจากภายใน ตะวันรู้สึกถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ในเงา เข้าไปข้างในข้ามีบางอย่างให้ดู ชายปริศนาเปิดประตูไม้ที่ส่งเสียงดังเอียด ตะวันก้าวเข้าไปด้วยใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ภายในกระท่อมมีกลิ่นเหม็นราผสมเลือดจาง โต๊ะไม้เก่ามีสมุดบันทึกเล่มเล็กวางอยู่ หน้าปกสมุดเปื้อนคราบดำราวถูกทิ้งไว้นาน ตะวันหยิบสมุดด้วยมือที่สั่นเทานิดๆ ชายปริศนาพยักหน้าให้เขาเปิดอ่านดู หน้าแรกของสมุดมีลายมือที่คุ้นเคยมาก ตะวันรู้สึกหัวใจหยุดเต้นเมื่อเห็นชื่อพ่อ สมบัติแสงดาวเขียนด้วยหมึกสีน้ำเงิน ตะวันน้ำตาคลอเมื่ออ่านบันทึกของพ่อ พ่อเขียนถึงความลับที่พบในท่าเรือ การค้าผิดกฎหมายที่นายใหญ่ควบคุมไว้ ตะวันอ่านต่อด้วยใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ พ่อรู้เรื่องการฆาตกรรมที่ซ่อนอยู่ในเมือง คนงานหลายคนหายไปในคืนพายุใหญ่ ตะวันจำได้ว่าพ่อหายไปในคืนนั้น สมุดบันทึกเล่มนี้เหมือนระเบิดในมือเขา ชายปริศนามองตะวันด้วยสายตาที่หนักแน่น สมุดนี้คือเหตุผลที่พ่อเจ้าเสียชีวิต ตะวันรู้สึกถึงความโกรธที่พุ่งขึ้นในอก เขาต้องการเผชิญหน้ากับนายใหญ่เดี๋ยวนี้ แต่ชายปริศนาจับไหล่เขาไว้แน่นหนัก ยังไม่ถึงเวลาเจ้าต้องรอและวางแผน ตะวันรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่กดทับใจ ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นจากท่าเรือ ควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำ กลิ่นกำมะถันและไฟลอยมาผสมลมทะเล ตะวันวิ่งออกจากกระท่อมด้วยความตื่นตระหนก ชายปริศนาตะโกนให้เขาหยุดแต่ไม่ทัน ตะวันเห็นแสงไฟลุกโชนที่โกดังเก่า โกดังที่เขาเกือบตายเมื่อชั่วโมงก่อน ผู้คนวิ่งแตกตื่นในความโกลาหลของคืนนี้ ตะวันได้ยินเสียงกรีดร้องผสมกับเสียงไซเรน เขาวิ่งไปที่โกดังโดยไม่ฟังคำเตือน สมุดบันทึกของพ่อยังอยู่ในมือเขา ไฟลุกท่วมโกดังราวนรกแตกสลายออกมา กลิ่นควันหนาทำให้ตะวันไอจนน้ำตาไหล เขามองหานายใหญ่ในกองเพลิงนั้น แต่เห็นเพียงเงาคนยืนนิ่งในเปลวไฟ เงานั้นสูงใหญ่ราวนายใหญ่ที่เขาเกลียด ตะวันรู้สึกถึงความโกรธที่เดือดในใจ เขาก้าวเข้าไปใกล้เปลวไฟที่ร้อนจัด ชายปริศนาดึงเขากลับด้วยแรงที่แข็งกร้าว เจ้าเข้าไปไม่ได้มันอันตรายเกินไป ตะวันดิ้นขัดขืนแต่แรงของเขาสู้ไม่ได้ ทันใดนั้นเงาคนในไฟหันมามองตะวัน ดวงตาคู่นั้นวาววับราวปีศาจในนรก ตะวันรู้สึกถึงความกลัวที่กลืนกินใจเขา เงาคนนั้นก้าวออกจากไฟด้วยท่าทางสงบ ใบหน้าของเขาคือใบหน้าของนายใหญ่ แต่มีบางอย่างในสายตาที่แปลกไป เด็กน้อยเจ้ามาไกลเกินกว่าที่ควร นายใหญ่พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยียบ ตะวันกำสมุดบันทึกไว้แน่นราวสมบัติล้ำค่า เขารู้ว่าสมุดนี้คือกุญแจสู่ความจริง นายใหญ่ยื่นมือที่มีรอยไม่เกรียมออกมา ให้สมุดนั้นมาแล้วเจ้าจะรอด ตะวันถอยหลังด้วยใจที่เต้นระรัวหนัก ชายปริศนาก้าวขวางหน้าระหว่างเขากับนายใหญ่ เจ้าแตะต้องเด็กไม่ได้เขาตะโกน นายใหญ่หัวเราะเสียงดังก้องท่ามกลางไฟ เจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของความลับนี้ คำพูดนั้นทำให้ตะวันรู้สึกสับสนมึนงง ชายปริศนารู้จักนายใหญ่และความลับของพ่อ ตะวันมองชายปริศนาด้วยสายตาค้นหาความจริง คุณเป็นใครและรู้จักพ่อผมอย่างไร ชายปริศนาหันมองตะวันด้วยตาที่เศร้าโศก ข้าเป็นเพื่อนของพ่อเจ้าในวันสุดท้าย ตะวันรู้สึกถึงน้ำตาที่ไหลลงมาเงียบๆ ไฟยังลุกโชนรอบตัวเราจะกลืนทุกอย่าง กลิ่นควันและเลือดผสมกันจนแสบจมูก ตะวันเห็นเงาคนอื่นเคลื่อนไหวในความมืด พวกนั้นสวมหน้ากากและถืออาวุธเงาวับ นายใหญ่หันไปสั่งคนของเขาด้วยน้ำเสียงเย็น จับเด็กและสมุดนั้นมาให้ข้า ตะวันรู้สึกถึงอันตรายที่พุ่งเข้ามาไกล ชายปริศนาดึงเขาให้วิ่งหนีอีกครั้ง ทั้งสองวิ่งผ่านควันหนาไปยังชายหาด ทรายเปียกเกาะขาตะวันราวจะฉุดรั้งไว้ เสียงคลื่นดังกลบเสียงฝีเท้าที่ตามมา ตะวันกำสมุดแน่นไม่ยอมปล่อยแม้ตาย เขารู้ว่าความจริงเกี่ยวกับพ่ออยู่ในนั้น ชายปริศนานำเขาไปซ่อนหลังโขดหินใหญ่ เราต้องรอจนกว่าพวกมันจะเลิกตาม ตะวันพยักหน้าด้วยใจที่เต็มไปด้วยคำถาม ไฟจากโกดังยังสว่างไสวท้องฟ้ายามค่ำ กลิ่นควันลอยมาพร้อมเสียงกรีดร้องไกลกลอย ตะวันรู้ว่าความจริงใกล้เข้ามาทุกขณะ แต่ความลับนี้อาจนำพาเขาสู่ความตาย ชายปริศนามองเขาด้วยสายตาที่มุ่งมั่น เด็กน้อยเจ้าพร้อมเผชิญความจริงหรือยัง ตะวันพยักหน้าแม้ความกลัวยังครอบงำใจ คืนนี้เขาจะไม่ยอมให้พ่อตายเปล่า ความลับของท่าเรือต้องถูกเปิดเผย ตะวันนั่งหลบหลังโขดหินด้วยใจที่เต้นระรัว กลิ่นควันจากโกดังลอยมาพร้อมลมทะเลเค็ม เสียงคลื่นซัดฝั่งดังกลบฝีเท้าที่ตามมา สมุดบันทึกของพ่ออยู่ในมือเขาแน่นหนัก ชายปริศนาคุกเข่ามองตะวันด้วยตาเคร่งขรึม เด็กน้อยสมุดนี้จะนำเจ้าไปสู่ความจริง ตะวันรู้สึกถึงน้ำหนักของคำพูดนั้น ทรายเปียกเย็นเกาะขาเขาราวจะฉุดลง แสงจันทร์สลัวส่องผ่านเมฆหนาที่ยังคงลอย เงาของนายใหญ่และลูกน้องเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา ตะวันได้ยินเสียงกระซิบจากเงามืดรอบตัว ชายปริศนาดึงเขาให้ลุกขึ้นด้วยความรวดเร็ว เราต้องไปที่เรือเก่าท้ายชายหาด ตะวันวิ่งตามด้วยขาที่สั่นจากความกลัว กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยมาจากท่าเรือร้าง พื้นหินคลุกระบาดเท้าเขาจนเจ็บแปลบอ ทั้งสองมาถึงเรือไม้เก่าที่จอดลอยน้ำ เรือผุพังมีรอยน้ำซึมที่พื้นไม้ชื้น ตะวันสัมผัสไม้เปียกที่เย็นราวน้ำแข็ง ชายปริศนากระโดดขึ้นเรือและยื่นมือให้ ตะวันก้าวขึ้นเรือด้วยใจที่หนักอึ้ง เสียงไม้ลั่นดังเมื่อเรือเคลื่อนออกจากฝั่ง คลื่นทะเลกระแทกเรือส่งเสียงดังก้อง ตะวันมองย้อนกลับไปเห็นเงาดำบนชายหาด นายใหญ่ยืนนิ่งจ้องเรือด้วยตาแดงก่ำ ตะวันรู้สึกถึงความหนาวที่ไม่ใช่ลมทะเล ชายปริศนาพายเรือไปยังเกาะเล็กในความมืด เกาะนั้นมีเงาต้นมะพร้าวทอดยาวบนผืนน้ำ กลิ่นโคลนและใบไม้เน่าลอยมาจากเกาะ ตะวันกำสมุดบันทึกไว้ราวสมบัติล้ำค่า พ่อของข้าซ่อนบางอย่างไว้ที่นี่ เขากระซิบ ชายปริศนาพยักหน้าแต่ไม่พูดอะไรเพิ่ม เรือเทียบฝั่งเกาะส่งเสียงไม้กระทบหิน ตะวันก้าวลงจากเรือสัมผัสทรายเปียกเย็น แสงจันทร์ส่องทางไปยังกระท่อมร้างบนเกาะ กระท่อมนั้นดูเหมือนซ่อนความลับมืดมิด กลิ่นราผสมกลิ่นเลือดจางลอยออกจากประตู ตะวันรู้สึกถึงความกลัวที่พุ่งขึ้นในอก ชายปริศนานำทางเข้าไปในกระท่อมมืด พื้นดินภายในชื้นและเหนียวราวกาวหนืด ตะวันเห็นกล่องเหล็กเล็กซ่อนในมุมมืด กล่องนั้นมีรอยขีดข่วนเหมือนถูกกรงเล็บ ชายปริศนาคุกเข่าลงและเปิดกล่องช้าๆ ภายในกล่องมีจดหมายเก่าผสมผงฝุ่นหนา ตะวันหยิบจดหมายด้วยมือที่สั่นเทานิดๆ ลายมือในจดหมายเหมือนลายมือในสมุดบันทึก ถึงตะวันลูกชายของพ่อจดหมายเริ่มต้น ตะวันรู้สึกน้ำตาคลอเมื่ออ่านคำของพ่อ พ่อเขียนถึงความลับที่พบในท่าเรือ นายใหญ่ควบคุมขบวนการค้ามนุษย์ที่โหดร้าย คนงานหลายคนถูกฆ่าหลังรู้ความจริง ตะวันอ่านต่อด้วยใจที่แตกสลายในอก พ่อเขียนว่าเขาถูกจับและขังไว้ที่นี่ ก่อนนี้คือที่ซ่อนของนายใหญ่สำหรับเหยื่อ ตะวันมองชายปริศนาด้วยสายตาค้นหาความจริง คุณรู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกใช่ไหม เขาถาม ชายปริศนาถอนหายใจยาวด้วยสีหน้าเศร้าโศก ข้าเป็นน้องชายของพ่อเจ้าตะวัน คำพูดนั้นทำให้ตะวันรู้สึกโลกหมุนคว้าง ชายปริศนาคือลุงที่เขาไม่เคยรู้จัก ตะวันมองหน้าชายคนนั้นด้วยความสับสน ใบหน้าของลุงมีรอยย่นเหมือนพ่อในความทรงจำ พี่ชายข้าพยายามหยุดนายใหญ่แต่ล้มเหลว ตะวันรู้สึกถึงความโกรธที่เดือดในใจ นายใหญ่ฆ่าพ่อและซ่อนความจริงไว้ ตะวันกำจดหมายแน่นจนกระดาษยับย่น พ่อยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เขาถามเสียงสั่น ลุงของเขาส่ายหน้าด้วยตาที่เปียกน้ำ ข้าไม่รู้แต่เราจะหาความจริงด้วยกัน ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์เรือดังใกล้เข้ามา กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมลมทะเลพุ่งเข้าจมูก ตะวันมองออกไปเห็นเรือดำแล่นมาที่เกาะ เงาของนายใหญ่ยืนเด่นบนหัวเรือ ตะวันรู้สึกถึงความกลัวที่กลืนกินใจเขา ลุงดึงเขาให้ซ่อนหลังกำแพงกระท่อมร้าง ผนังไม้ผุกร่อนสัมผัสไหล่ตะวันราวเข็ม อย่าส่งเสียงพวกมันมาแล้ว ลุงกระซิบ ตะวันกลั้นหายใจจนปอดแทบแตกสลาย เสียงฝีเท้าดังบนทรายเปียกนอกกระท่อม นายใหญ่ตะโกนสั่งลูกน้องด้วยน้ำเสียงเย็น ค้นทุกมุมอย่าให้เด็กหนีรอด ตะวันรู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงหลังคอ ลุงหยิบมีดสั้นจากกระเป๋าด้วยมือมั่นคง ถ้าถึงเวลาข้าจะปกป้องเจ้าเขากล่าว ตะวันมองมีดนั้นด้วยใจที่เต้นระรัว แสงไฟฉายส่องเข้ามาผ่านรอยแตกของผนัง กลิ่นควันบุหรี่ลอยมาพร้อมเสียงหัวเราะหยาบ ตะวันเห็นเงาลูกน้องนายใหญ่เดินเข้ามาใกล้ หนึ่งในนั้นถือปืนที่วาววับในแสงจันทร์ ตะวันรู้สึกถึงความตายที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม ลุงกระซิบให้เขาคลานไปที่มุมมืด พื้นดินเหนียวเกาะมือตะวันราวจะดูดกลืน เขาคลานไปจนถึงช่องเล็กใต้พื้นกระท่อม ลุงตามมาด้วยท่าทางเงียบราวเงามืด ทั้งสองซ่อนตัวในช่องแคบที่อับชื้น กลิ่นดินและเลือดเก่าทำให้ตะวันสำลัก เสียงฝีเท้าดังเหนือศีรษะราวจะเหยียบลงมา ตะวันกำจดหมายและสมุดบันทึกไว้แน่น เขานึกถึงเพลงแสงดาวในคืนมืด เพลงนั้นคือสิ่งที่เชื่อมเขากับพ่อ ทันใดนั้นไม้พื้นด้านบนแตกกระจายลง แสงไฟฉายส่องตรงมาที่หน้าของตะวัน เขากรีดร้องแต่ลุงปิดปากเขาไว้ทัน นายใหญ่ยืนมองลงมาด้วยรอยยิ้มน่าสะพรึง เด็กน้อยเจ้าจะไม่หนีพ้นจากข้า ตะวันรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ครอบงำใจ แต่แล้วเสียงระเบิดดังสนั่นจากชายหาด ควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำ กลิ่นกำมะถันผสมกลิ่นเลือดลอยเข้ามา นายใหญ่หันไปมองด้วยสีหน้าตื่นตระหนก เกิดอะไรขึ้นที่นั่น เขาตะโกนถาม ลูกน้องวิ่งออกไปตรวจสอบด้วยความโกลาหล ตะวันใช้โอกาสนี้ดิ้นหนีจากช่องแคบ ลุงดึงเขาออกมาและวิ่งไปยังป่ารก กิ่งไม้คมบาดแขนตะวันจนเลือดซึม กลิ่นใบไม้เน่าผสมกลิ่นควันทำให้เวียนหัว ตะวันได้ยินเสียงตะโกนของนายใหญ่ตามมา จับมันให้ได้อย่าให้หนี ตะวันวิ่งจนขาแทบล้มแต่ไม่กล้าหยุด ลุงนำทางผ่านพุ่มไม้หนาที่ยื่นกรีดผิว ทั้งสองมาถึงหน้าผาเล็กที่มองเห็นทะเล คลื่นซัดหินด้านล่างส่งเสียงดังสนั่น ตะวันมองลงไปเห็นเรือลำใหม่จอดรอ บนเรือมีชายคนหนึ่งที่ดูคุ้นเคยมาก ใบหน้าของชายนั้นเหมือนพ่อในความทรงจำ ตะวันรู้สึกหัวใจหยุดเต้นเมื่อเห็นเขา พ่อเขาตะโกนด้วยน้ำตาที่ไหลลง แต่ลุงดึงเขาไว้ด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ไม่ใช่พ่อเจ้าตะวันมันเป็นกับดัก คำพูดนั้นทำให้ตะวันรู้สึกโลกพังทลาย ชายบนเรือยิ้มและยกมือขึ้นช้าๆ ปืนในมือเขาชี้ตรงมาที่หน้าตะวัน นายใหญ่ปรากฏตัวจากเงามืดด้วยรอยยิ้ม เด็กน้อยเจ้าจะรู้ความจริงทั้งหมด ตะวันมองชายบนเรือด้วยใจที่แตกสลาย เขาคือพ่อหรือเป็นเพียงเงาของอดีต ความลับของท่าเรือยังคงซ่อนอยู่ในเงา และตะวันรู้ว่าฝันร้ายนี้ยังไม่จบ